สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของทางด้านพี่บอยศิริชัยแล้วก็พี่แอนอรดีนั่นเองนะคะสำหรับตอนนี้ก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังไม่ move on นะคะจากบรรยากาศงานแต่งงานของทั้งคู่นั่นเองเพราะถือเดี๋ยวว่าบรรยากาศในงานเนี่ยก็คือเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นนะคะแล้วก็ความสุขที่แฟนๆเนี่ยต่างมอบให้นะคะรวมทั้งคนที่มาร่วมงานครั้งนี้นะนะคะเรียกได้ว่ามีการแบบไลฟ์สดให้เห็นถึงบรรยากาศในงานก็ทำเอายอดเข้าชมในหลายอันในไลฟ์สดเนี่ยก็คือทะลุหลายหมื่นเลยนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าแฟนๆเนี่ยก็ต่างร่วมยินดีแล้วก็ดีใจกับทั้งคู่มากๆนะคะในที่สุดเนี่ยก็ถึงวันที่ทั้งคู่เนี่ยจับมือกันเนี่ยเข้าสู่ประตูวิวาห์นั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นบรรยากาศที่หลายๆคนเห็นแล้วเนี่ยนะคะก็ต่างแบบว่าดีใจกับทั้งคู่จริงๆนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยนะคะเราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าก็มีคนในวงการบันเทิงนะคะแล้วก็คนในวงการหมอลำหลายๆคนเนี่ยก็มาร่วมงานกันเนี่ยเยอะมากๆหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างร่วมแสดงความยินดีถ้าจะให้เอ่ยชื่อว่าแบบมีใครมาร่วมงานบ้างเนี่ยก็คงเอ่ยไม่หมดเพราะว่าเยอะจริงๆหลายๆคนก็แบบติดงานไม่สามารถมาได้แต่ว่าก็ยังส่งของขวัญนะคะหรือว่าจะส่งเป็นวิดีโอนะคะอวยพรทั้งคู่เนี่ยมานั่นเองนะคะเราเนี่ยนะคะก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าบรรยากาศในงานเนี่ยก็คือเป็นบรรยากาศที่อลังการจริงๆแล้วก็จัดงานเนี่ยออกมาได้สวยมากๆก็น่าจะเป็นงานแต่งงานในฝันของใครหลายๆคนแล้วก็เป็นงานแต่งงานในฝันของทางด้านพี่แอนอรดีแล้วก็พี่บอยศิริชัยนะคะที่บอกว่าจัดงานนี้เนี่ยออกมาได้สวยแล้วก็อบอุ่นมากๆเราก็ได้เห็นบรรยากาศในงานกันก็เต็มไปด้วยความสุขจริงๆนะคะสำหรับครั้งนี้ แล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยนะคะถ้าพูดถึงคำอวยพรแล้วนะคะสำหรับครั้งนี้แน่นอนเลยว่าหลายๆคนเนี่ยก็ต่างอวยพรนะคะให้ทั้งคู่เนี่ยมีความสุขในชีวิตคู่แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่เราเนี่ยได้เห็นกันเลยก็คือหลายๆคนต่างอวยพรนะคะอยากจะเห็นทั้งคู่เนี่ยมีแอนน้อยบอยน้อยเร็วๆอะไรประมาณนี้นะคะก็คืออยากจะเห็นทายาทนะคะของทั้งคู่เนี่ยเร็วๆมากๆเลยเพราะว่าถ้าพูดถึงแล้วสำหรับพี่แอนอรดีแล้วก็พี่บอยศิริชัยถือได้ว่าเป็นคู่ที่แบบน่ารักมากๆเห็นถึงความหวานของทั้งคู่เวลาผ่านทางโซเชียลเนี่ยก็คือจะเติมความหวานให้กันเนี่ยตลอดเลย แล้วก็เป็นคู่ที่แบบว่าน่ารักธรรมชาติกันมากๆนั่นเองนะคะหลายๆคนก็ต่างเชียร์แล้วก็ต่างมีการพูดถึงกันเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเองนะคะเราก็ได้เห็นเลยนะคะว่าหลายๆคนก็อยากจะเห็นทายาทอย่างที่เราเนี่ยบอกไปก็คือถ้าทั้งคู่เนี่ยนะคะมีทายาทตัวน้อยๆออกมาก็น่าจะน่ารักมากๆเลยนั่นเองนะคะก็ต้องมารอติดตามกันก็ถือได้ว่าเป็นคำอวยพรยอดฮิตในงานเลยก็ว่าได้เพราะว่าหลายๆคนก็อยากจะเห็นจริงๆก็อยากจะเห็นความน่ารักนั่นเองนะคะเราก็ต้องมารอติดตามกันก็ถือได้ว่าเป็นบรรยากาศในงานที่อบอุ่นที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะในแต่ละทุกๆช่วงของงานตั้งแต่งานช่วงเช้ามาจนถึงช่วงเย็นเลยเราก็ได้เห็นกันผ่านทางไลฟ์สดนั่นเองนะคะหรือว่าแฟนๆหลายๆคนก็ได้เห็นเป็นภาพ ทางในโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าแฟนเพจหรือว่า TikTok เองก็ต่างได้มีการพูดถึงบรรยากาศในงาน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานแต่งงานนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคู่ในวงการหมอลำก็เชื่อว่าหลายๆ คนที่ติดตามหมอลำมาแล้วเนี่ยก็ต้องรู้จักทั้งคู่เป็นอย่างดีสำหรับพี่แอนอรดีแล้วก็พี่บอยศิริชัยนั่นเอง พอวันนี้มาถึงนะคะก็คือวันที่งานแต่งงานครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยต่างยินดีกับทั้งคู่แล้วก็ดีใจกับทั้งคู่หลายๆคนก็อยากจะมาร่วมงานนั่นเองนะคะแล้วก็ถือได้ว่าครั้งนี้เราได้เห็นเป็นบรรยากาศนะคะที่ได้มีการถ่ายทอดออกมา ตอนนี้เนี่ยนะคะแฟนๆก็ได้แต่ส่งกำลังใจแล้วก็พูดถึงนั่นเองนะคะรวมทั้งก็แสดงความยินดีนะคะให้กับทั้งคู่นั่นเองเราก็รอติดตามนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับงานของทั้งคู่ขอให้งานปังๆแล้วก็ชีวิตคู่เนี่ยราบรื่นนะคะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นคู่ที่แบบน่ารักจริงๆนะคะเราก็ได้เห็นทั้งคู่เนี่ยมาตั้งแต่แรกๆเลยและนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการมาอัปเดตแล้วก็ได้มีการมาพูดถึงนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ